คุณจะล้อเพื่อนคุณที่เป็นเด็กหงส์ในช่วงเช้าวันนี้หรือไม่ หลังพลาดท่าแพ้ 0-3 กอไก่ ไม่ทำเพื่อนกัน ขอไข่ เดี๋ยวคิดดูก่อน คอควาย จัดเต็มสิ รอไร งองู ทักไปรอตั้งแต่โดนลูกหนึ่งแล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นผลการแข่งขันที่ช็อกมากนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนช่องที่เป็นเด็กหงส์คิดถูกและ <laughs> ที่ไม่ตื่นมาดูนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ดูคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับอตาลันตาเพราะว่าอันนี้สารภาพตามตรงคิดว่าน่าจะชนะได้นะ น่าจะชนะ คือจะชนะแบบเบียดหรือว่าชนะยังไงก็ตามก็คือชนะนั่นแหละ ซึ่งถือว่าเกินคาดมากๆ ผมไปดูคู่นะครับ ระหว่างเลเวอร์คูเซ่นกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วย 2 เหตุผลข้อที่ 1 อยากดูเลเวอร์คูเซ่นแบบจริงๆจังๆในฟุตบอลยุโรปนะ แล้วก็เหตุผลที่ 2 อันนี้ก็สารภาพตามตรงเหมือนกัน ก็ยังแอบหวังอันดับ 5 แบบว่าลึกๆไกลๆนะ ถึงแม้แต้มแมนยูที่ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 6 เนี่ยจะตามเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดพรีเมียร์ลีกผลงานนะครับในฟุตบอลยุโรปเนี่ยเพื่อนๆเราแต่ละถ้วยทำผลงานกันได้ดี ก็มีลุ้นที่จะได้ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเนี่ย 5 อันดับไง และยิ่งเลเวอร์คูเซ่นกับเวสต์แฮมเนี่ย อังกฤษกับเยอรมันนะครับ มันตัดกันโดยตรง เราก็เลยไปให้กำลังใจเวสต์แฮมแล้วก็อยากดูเลเวอร์คูเซ่นด้วย ซึ่งปรากฏว่า โอ้โห เลเวอร์คูเซ่นบุกตั้งแต่นาทีแรกอะ <laughs> เวสต์แฮมแม่งสู้ไม่ได้เลยนะครับ รับในแดนตัวเองอย่างเดียว ผมไปเช็คสถิติหลังจบเกมเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยโอกาสยิง 33 ครั้ง ทั้งเกมนะ 33 ครั้งเข้ากรอบ 13 ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยโอกาสยิง 1 ครั้ง แล้วก็มันเป็นจังหวะเดียวเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสยิง ซึ่งก็เป็นลูกยิงของโมเมดคูดูสช่วงประมาณต้นเกมนาทีที่ 10 ได้ นี่ผมนั่งโน้ตไว้ แล้วก็ยิงไม่ค่อยดีด้วยบอลมันก็เบา แต่เวสต์แฮมเนี่ยดีอย่างหนึ่งตรงที่เหมือนจะอุดเกือบได้ จนกระทั่งนาทีที่ 83 นะครับ สุดท้ายเขื่อนแตกยันไม่ไหวจริงๆนะมาโดนฮอฟมันยิงนาทีที่ 83 นะครับ คือด้วยความที่ผมไม่ได้ดูคู่ลิเวอร์พูลกับอตาลันตาแต่เราก็รู้ได้จาก live score แล้วก็ช่วงพักครึ่งที่ก็เข้าไปในเฟซนะฮะ เด็กหงในเฟซผมก็บ่นกันเต็มเลย ครึ่งแรกเนี่ยโอเคผมเห็นแล้วว่าลิเวอร์พูลโดนนำทีนี้พอในช่วงครึ่งหลัง ผมก็นั่งดูคู่เลเวอร์ต่อ ปรากฏว่า live score มันก็เด้งอีกลิเวอร์พูลเนี่ยโดนนำ 0-2 แปลกๆแล้วเว้ย จนกระทั่งเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย นำเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้นาที 83 เผอิญนาทีเดียวกันเลยครับลิเวอร์พูลโดนปลาสลิดเนี่ยยิง 0-3 ผมถึงได้ปิดคู่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแล้วก็ไปนั่งดู ลิเวอร์พูลกับอตาลันตาว่าเกมที่แอนฟิลด์แม่งเกิดอะไรขึ้นวะ จริงๆลิเวอร์พูลเกือบได้ประตูตีไข่แตกนะครับ ไอตอนผมไปดูนี่คือเกมมันขาดแล้วนะแล้วก็มันมีจังหวะที่ลิเวอร์พูลเกือบได้เหมือนกันนะครับ จากลูกโขกของโชต้าแต่ก็หม่งไม่ดีนี่น่าจะเป็นนัดที่หลายๆคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลิเวอร์พูลเล่นแย่ที่สุดของฤดูกาลนี้ ในส่วนของ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ นอกจากจะแพ้เลเวอร์คูเซ่นแบบสู้ไม่ได้แล้วเนี่ยนัดหน้านะเลก2เอเมสันกับปาเกต้าติดโทษแบนต่างหาก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเลเวอร์คูเซ่นผ่านอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เผลอๆเนี่ย ลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวด้วยตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งของถ้วยยูโรป้าลีกแบบเต็มตัว จากการที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับ เล่นได้แบบนี้นะฮะโอ้โหแข็งแกร่งจริงๆมันก็เลยไม่แปลกว่าทำไมคุณชายอลอนโซอยากที่จะทำทีมต่อในปีหน้าอยากดูไงว่าทีมของตัวเองจะต่อยอดได้อย่างไรในฟุตบอลยุโรปที่ได้เตะรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รวมไปถึง ถ้าเกิดสมมติปีนี้ ซึ่งก็ใกล้แล้วในการที่จะจ่อเข้าป้ายคว้าแชมป์บุนเดสลีกา ปีหน้าจะสามารถป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่าถ้าเกิด ทุกอย่างเนี่ยไปได้สวยคนที่ซวยก็คือบาเยิร์นมิวนิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฮร์รี่เคนนั่นเองโอ้โหย้ายมาอยู่ทีมเสือใต้ในจังหวะที่แบบแข่งบุนเดสลีกาเจอเลเวอร์คูเซ่นของอลอนโซร่างทอง สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 12 เดือน 4 ปี 2567 ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตาม มันมีในส่วนของลาสบูทฮอยลุนที่ก็เป็น อดีตเด็กเก่าของอตาลันตาเนี่ยลงสตอรี่หลังจบเกมที่อตาลันตาบุกไปชนะลิเวอร์พูลด้วยนะครับนี่ฮอยลุนพอจบเกมปุ๊บก็ลงสตอรี่ปั๊บในทันที จริงๆนอกจากฮอยลุนที่เป็นเด็กเก่าของอตาลันตา เด็กเก่าของอตาลันตาอีกคนหนึ่งที่ปัจจุบันนะครับเป็นนักเตะของแมนยูก็คืออามัดดิยาโล ที่เป็นฮีโร่นะครับ ของแมนยูในศึกฟุตบอลเอฟเอคัพ ที่ชนะวันนั้น 4-3 นะอามัดกับฮอยลุนนี่เป็นเด็กเก่าของอตาลันตา ทีนี้กลับมาที่แมนยูไนเต็ดของเรานะครับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์จะออกไปเยือนบอร์นมัธ เกมนัดแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดช่วงปลายปีจำได้ดีโดนไป3ดอกเน้นๆ แมนยูจะสามารถบุกไปเอาคืน ที่บ้านของบอร์นมัธได้หรือเปล่านะ สกอร์เท่าไหร่ไม่สำคัญขอ3คะแนนมาเยียวยาหัวใจหน่อยละกัน สำหรับผู้ตัดสินนะครับก็คือโทนี่แฮริงตันจะทำหน้าที่ในการตัดสินเกม แล้วก็นี่เป็นข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีของเหล่าเด็กผีนะครับเป็น breaking news ยืนยันจากทางสโมสรนะครับว่าลาเฟลวารานจะพักรักษาตัวอีก 2-3 สัปดาห์นะเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้ออีกแล้วครับท่านระหว่างเกมที่พบกับเชลซีเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะ ก็ต้องพัก 2-3 สัปดาห์นะครับ ในส่วนของพี่จอนจัดให้จอห์นนี่อีแวน จะพาลงสนามในเกมวันเสาร์นี้ที่พบกับบอร์นมัธนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อแล้วก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะเรื่องของวัน comeback ด้วยนะครับ ก็เท่ากับว่าคู่เซนเตอร์ของแมนยูตอนนี้จะเหลือแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็เจ้าหนูวิลลี่คัมวาร่าที่จะได้รับโอกาสลงสนามอีกต่อไปนะครับอย่างแน่นอนก็ชัดเจนแล้วแหละว่าเป็นคู่นี้นะ แม็กควายคู่กับคัมวาร่า แม็กควายฝากประคองน้องด้วยแล้วก็ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆอย่าเจ็บนะโว้ยเช่นเดียวกับคัมวาร่าสู้ๆน้องโอกาสทองตอนนี้มากองลงตรงหน้าแล้วท่านผู้ชมครับต่อไปนะครับอันนี้เป็นสรุปบทสัมภาษณ์ของคอบบี้ไมนู ที่ไปออกรายการแฟน Q&A ผมคัดมาเฉพาะ การตอบถามนะครับในส่วนที่น่าสนใจนะแล้วก็สำคัญอันนี้ไปออกทางช่อง Official โดยตรงของสโมสรเลย คำถามแรกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความเยือกเย็นของตัวเอง ในจังหวะที่เล่นกับลูกฟุตบอลว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงไมนูก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะ รู้แค่ว่าสบายใจเมื่อได้เล่นกับลูกฟุตบอล มันให้ความรู้สึกเหมือนสามารถ control มันได้อะสบายใจรู้สึกเป็นธรรมชาติ คิดว่าเป็นแบบนั้น เพื่อนสนิทภายในทีม ก็จะมีกานาโชอามัดวิลลี่คัมวาร่า ลาสบุตฮอยลุน แล้วก็ผู้เล่นอีกหลายๆคนเช่นเดียวกัน แต่เขาก็จะพูดชื่อของกานาโชอามัดวิลลี่คัมวาร่า แล้วก็ฮอยลุน พูดถึงแฟนๆที่คอยสนับสนุน support ตัวเอง ไมนูบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะคือเราเนี่ยมีแฟนบอลที่ดีที่สุดในโลกดังนั้นผมจึงไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยต้องผิดหวัง พยายามที่จะสร้างผลงานเล่นให้ดีหวังว่ามันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆพูดถึงกองกลางในฝัน ไมนูก็พูดถึงชื่อของพอสโค แล้วก็ยอมรับว่าเราทั้งคู่เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องของการเล่นเกมรับการป้องกันสักเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ใช่แหละถ้าเกิดจะพูดถึงกองกลางในฝันมันก็ต้องเป็นสโคอยู่แล้ว เขาทำได้หมดทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลเคลื่อนที่ หรือเติมไปยิงไกลจบสกอร์ เขาเป็นนักเตะที่ฉลาดมาก เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ทีนี้ก็มีคำถามนะครับในส่วนที่ว่า ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการเล่นร่วมกับกาเซมิโร่ไมนูก็บอกว่าผมคิดว่าตัวเองอ่ะต้องพยายามสแกนให้มันมากขึ้นนะ เพราะผมรู้สึกว่าเขาอ่ะ มองเห็นสิ่งต่างๆได้ก่อนใครเลยจริงๆ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยไอความสามารถในสัดส่วนนะครับของการสแกนเป็นจุดเด่นของคอบบี้ไมนูมาตั้งแต่เยาวชนแล้วการตอบถามของคอบบี้ไมนูเนี่ยมันสามารถบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับ ไอการสแกนความสามารถดังกล่าวตรงนี้ที่หลายๆคนเนี่ยยกย่องแล้วก็ชื่นชมแต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มองว่าเฮ้ยไอความสามารถตรงนี้ของตัวเองเนี่ย แม่งเก่งที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปพัฒนาแล้ว แต่เขาเนี่ยพยายามที่จะเรียนรู้ สิ่งต่างเหล่านี้จากกาเซมิโร่ดี ไม่พยายามทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วอันนี้ดีมากๆไมนูบอกต่อว่า โอ้โหกาเซมิโร่เนี่ยมองเห็นสิ่งต่างๆได้ก่อนใครๆเลยนะผมคิดว่าผมต้องสแกนให้มันมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็รอดูว่าเขาอ่ะจะทำอะไรต่อไป ผมต้องพยายามคิดแล้วก็ ทำหลายๆอย่างนะเพื่อพาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ในการเล่นร่วมกับเขาหรือแม้กระทั่งอยู่รอบๆตัวเขาด้วยก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากกาเซมิโร่ ได้เห็นเขาอ่ะเคลื่อนที่ไปกับบอลเนี่ยเร็วมาก วิธีการที่เขาจ่ายบอลในลักษณะ จ่ายไปมุมที่คนอื่นไม่ค่อยสังเกตอ่ะแต่แบบเฮ้ยมึงเห็นได้ไงวะแล้วก็แบบจ่ายไปถึงด้วย ผมพยายามเฝ้าจับตาดูเขาอย่างใกล้ชิดนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มที่จะสแกน พยายามมองหาหรือว่า ทำในสิ่งต่างๆต่อไปเนี่ย ผมพยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ ศึกษาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเล่นอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นเดียวกันด้วย ในแง่ความสัมพันธ์ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นบทสัมภาษณ์ของคอบบี้ไมนูนะ ที่พูดถึงกาเซมิโร่นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของคำถามที่ถูกถามว่าการได้เล่นร่วมกับรุ่นพี่ที่มาจากสถาบันแคริงตันโรงเรียนฝึกสอนเดียวกันอย่างแม็กโทมิเน่และก็แรดฟอร์ดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไมนูก็บอกว่าค่อนข้างประหลาดใจเลยนะนิดๆหน่อยๆเพราะว่า ผมมาเคยดูเขาผ่านทางทีวี แต่ก็ได้มาเล่นเกมฟีฟ่ากับพวกเขาได้มาฝึกซ้อม เล่นทีมเดียวกันลงสนามด้วยกันเจอพวกเขาแม่งทั้งวันเลย เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมดีไม่บอกเจอแม่งทั้งวันเลยเบื่อชิบหาย <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น ก็เจอสองคนนี้ทั้งวันเลยนะอยู่ทีมเดียวกันน่ะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็มีในส่วนที่อวยแรดฟอร์ดเหมือนกันนะเขาบอกว่า จากคุณภาพที่ได้รับจากเพื่อนร่วมทีมเนี่ย เขาก็พูดถึงเรื่องของแรดฟอร์ดก็คือความเร็ว และชี่เนี่ยความเร็วของเขาเนี่ย เขาเร็วมาก ข่าวต่อไปนะครับเป็นอนาคตของอีวานโทนี่รายงานจาก เพเทนเบิร์กของสกาเยอรมัน สโมสรเบรนท์ฟอร์ด มีแนวโน้มสูงมากที่จะขายอีวานโทนี่ในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะว่าตรงนักเตะเนี่ย เหลืออายุสัญญาเพียงแค่ปีเดียว ถ้าเกิดไปถึงซัมเมอร์นี้ เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียว เพราะว่าสัญญาจะไม่หมดในช่วงปี 2025 และด้วยความที่นักเตะอายุ 28 มีโอกาสที่จะไม่ต่อสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดโทนี่ก็ พร้อมที่จะรับความท้าทายในการย้ายไปเล่นในสโมสรที่ใหญ่กว่า ไม่ต่อสัญญากับเบรนท์ฟอร์ด ดังนั้นเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็ต้องพยายามขายให้ได้ ข่าวจากเพทเทนเบิร์กนะครับ ราคาค่าตัวตั้งอยู่ที่ประมาณ 30-40 ล้านปอนด์ ย้ำอีกครั้งว่าสัญญาเหลือเพียงแค่ปีเดียว ทุกคนสนใจหรือเปล่า ใครคิดว่าควรไปเซ็นมากด 1 คิดว่าไม่ควรเซ็นมากด 2 มาครับ ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ รายงานมาจาก แมตต์ลอตันผู้สื่อข่าวของเดอะไทม์ อัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับดีลของแดนแอดเวิร์ด ในการที่สโมสรของเรานั้นกำลังไปเจรจากับทางนิวคาสเซิลเพื่อเคลียร์เงื่อนไข ให้แอดเวิร์ดไม่ต้องไปทำสวน <laughs> สามารถมาเริ่มงานในตำแหน่งผอ.กีฬากับแมนยูได้เลย ไอ้เงื่อนไขทำสวนเนี่ยต้องไปรอถึง 2025 นะฮะ เขาบอกว่าตอนเนี้ยเซอร์จิมแรดคลิฟ ได้เข้าเจรจาโดยตรงกับผู้บริหารระดับสูงของทางนิวคาสเซิลอย่างเจอาแมนด้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวแอดเวิร์ด มาทำงานกับแมนยูไนเต็ด ด้วยความที่นิวคาสเซิลใส่เงื่อนไขนะครับ ห้ามไม่ให้แอดเวิร์ดเนี่ยมาร่วมงานกับสโมสรใดๆเลย หลังจากที่แยกทางกัน เป็นอายุสัญญาเอาไว้ถึง 18 เดือน ซึ่งถือว่าค่อนข้างนานพอสมควรนะ แล้วก็แมนยูไนเต็ดเองนั้นดูที่จะไม่พร้อมจ่ายเงินชดเชย ด้วยแพ็กเกจมูลค่ารวมเนี่ยตัวเลขสูงกว่า 15 ล้านปอนด์น่ะเพื่อปิดดีลอ่ะแมนยูไม่จ่ายนะครับ มันแพงเกินเดอะไทม์นะครับให้ข้อมูลว่าเซอร์จิมพยายามที่จะ เข้าไปคุยกับทางบอร์ดบริหารของนิวคาสเซิลอันนี้ก็ ไปเองโดยตรงเลย เข้าเจรจาโดยตรงกับเจอาแมนด้าและเพื่อที่จะหาทางออกเรื่องนี้ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า บทสรุปสุดท้ายนะครับแมนยูไนเต็ดจะสามารถเคลียร์เงื่อนไขนี้ให้แอดเวิร์ดเนี่ยมาเริ่มงานในทันทีได้หรือไม่ในตำแหน่งของผอ.กีฬา ในส่วนของเจสันวิลค็อกอันนี้ก็ จะมานั่งเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิค คนใหม่นะครับ แล้วก็โยกเฟชเชอร์ไปทำงานในส่วนของตำแหน่งอื่น CEO เป็นโอมาเบอราด้า สุมหัวกันร่วมกันวางแผนนะครับในการลงตลาดซัมเมอร์นี้ ร่วมกับผู้จัดการทีม ซึ่งมีแนวโน้มนะจะเป็นเอริกเทนฮากต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เทนฮากก็ต้องมาลุ้นกันว่าลุ้นกันขออภัยครับลิ้นพันกันว่าจะเป็นใคร เซาเกตพอตเตอร์มันก็จะมีแค่2ชื่อนี้นั่นแหละที่ดูมีน้ำหนักตามหน้าสื่อนะแล้วก็อีกคนหนึ่งคือ ยูเลียนนาเกลสมันแต่ข่าวก็มาแบบบางๆนะครับ โอกาสที่เทนฮากจะได้ทำทีมต่อในปีหน้าเนี่ยมีสูงนะ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์นะครับฝากกดติดตามให้กันด้วยพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ